ตอนขึ <usion> ้นจะนอนชิเผากินกินเนาะกระปูน้ำเนาะกระปูนี้จะมั่งอยู่ในน้ำแบบนี้แหละน้ำใสๆสอู้ดิปนกันแล้วปลาดุกใหญ่เด้อพี่น้องเนาะปลาดุกปืนใหญ่ปลาดุกตัวแรกเนาะอู้ใหญ่จะได้เป็นได้ มาพี่น้องทัาทายสบายดีคืนนี้คอยไปหาป้าได้คอยไปยิงป่ากับมูก็คือยิงป่าคืนนี้น่ะคอยบริมดได้หาหางยิ่งแบบแถวอันลำห้วยเลยว่ะห้วยน้อยๆน,นะพี่น้องก็จะห้างไก่จากบ้านประมาณห้าหกกิโลเมตรคืนนี้คอยไปเขตดงเขต,เตอันเป็นป่าได้บริเวณทางอ่างเก็บนำ้ำหรือห้วยทางบานหิเศจโจนที่ชลีเคยไปเนาะมื้อวนนี้ไปหายิ่งแถวห้วยลำน้อย คุยแบบน้อยๆพี่น้องโอเคไม่ต้องพร้อมแล้พร้อไปเบิ่งน้ำกันแลาคพร้อมจะเดินม่านป้าซำไถคือนี่มากกับมูสองแล้วก็สีกับสลีสามคนสีคนกับสลีได้พี่น้องเนาะไปเป็นรุ่นนำกันได้ปะได้แล้วโอ้ม่านเลยอือป่าน้อยเนาะป่าน้ำป่าน้ำนี่เอาเพื่อนก็ได้ปะได้แล้วโอ้ได้ๆขัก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  มันอยู่มันอยู่อันปืนยิงปลาหรือหน้านี่ยซองบอกอันซามบอกได้แต่สลีดเนี่ยบริทื้อได้โมนีลก็คือนี่ของนี่เป็นนาสลีดอ๋อเด็กโอเคเลยใช่โอ้ยใหญ่เลยปลาน้ำเลยพี่น้องปลาน้ำเนาะบนน้ำกันน้ำพี่น้องเด้อยังอยู่ใหญ่อยู่มีแต่ปลาน้ำส่วนลายแล้วปั่นแล้วเงยใจสีแดง không mẹ hú nà này nha, hổ nà này Nó có ở đây, mưa hợi này Nó lở chưa tụi Nó rồi, nhưng chưa Cái này cũng riêng lựa biệt rồi, ừ. cần rồi. Ừ. Nhưng nào, nhưng nào Nà, thử leo nó ừ. sạch cái nó มาถึงแล้วนี่เลยนะตรงนอ้กำลังเล็กแต่ก็สีอ่อนๆนะเนี่ยโอ้เขาเลยอากาศคือมาในมือเฮิร์มเลยโอ้ ใจยังป่ะไนล่ะเอโอ้นุดได้ละโอ้ยจับมือเดียวมอยู่ได้เลยมันดอดขึ้นนกระนั้นใส่ถุงใส่โอ้ยใหญ่ได้เลยเอาไหมไหม การต่อการ่อกาปกกาว่าเจอมุบุเจัดเจอเลยอันนี้ตาเลยอันนี้นี่เ้ยเ้ยเจ้านี่อันนั้นเลจัขนาดปาน้โอ้ยบุธบุธเลยน้องเอ๋อหน้าเจอวอโอ้ อย่าไปกูกูเกิดอะไรฉันั่งมลอย่เออฉันั่งเราคือตะกี้ไปย่อไปคือละเมอเชฟติเลยอ่ะแล้วถือเนาะ bà mình nó sẽ nhìn mình yên dù đấy, này, ừ, cái thùng bà, phi non, kiếm bà để bọc hơi nhẹ đây. อยู่ในห้วยแบบห้วยน้อยเป่นเองปลาใหญ่ๆนะมัน,บ,นบุญยู่เหน็นมั้ยเนาะห้วยกระชือความความขวางก็ประมาณนี้มีฝั่งนี้แล้วก็มีฝั่งหนึ่งมันอึดๆแบบง่ายๆเนาะกำน้ำข้าวหนึ่งกำนี้นึ่งอืม,อม แกยา่หนูดูตามาเองอ้กะอู้กรมาีบาลัมชมพ่อของมึงดูชนาคือเตเบิน จบป่าจบป่าเลยโอ้จะจับมาเลยเอาเนาะักคนไนีคนไดหนาเนาะนเยเห็นว่ป่าพูดจะถึงละไปนเดียวมน้อยอีกบเลยคนอนเนี่ยาเนาะหสองนิ้วหนิค่อยห่มค่อยไปนี่และเดี๋ยวก็ไีกมันเนาะโอ้ยเกียเอียนด้ นี่นี่จับมาเลยนี่นี่ดูคนนี่เป็นอะไรรับน้องรับรับจับกระเปาทีละนี่นี่เลยจ้ดิปันน่ะโอเคชนะรู้แบบ บาตรก่อนปาน่ายืมขึ้นได้กว่าเจ้ปลาขึ่นไหนไม่คลอดเจี๊ยบเออคลอดไม่เล็กอะครับของปลาวัยรุ่นมาเยอะครับคันบ้างเ้างเล่นจบท่ cái này thảm thảm lắm nặng tuyệt vời, cái chỗ cái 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 lục cái chỗ này là cái kia ngôn ngữ là tiếng Phạn, tiếng các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

ตรงนี้อาการบุตรงก็จ็บดียอะน้อยหน่อยเนตรงก็เยอน้ประมานนเนงนี้นะเตะเจาะเยอะอ้มอกลกอจก้เดียวนเราเออพอเอดเลยนะถ่ายตัวเป็นเือน้อยก Lặng. Lặng lại, lặng lại. Lặng lại. Lặng lại. không để hôm nữa. Đường quay đấy tổng xóm đi đấy.

มังกรมังกรเลยนะไปหน่อยปานอยดไตายมุนห้องตัวไดนตอนนี้ ห้องงั้นตังค์วันทองเดียวฮะตู้น้องไม่ร้อนปาะกันห้องให่ จบ่จ่อะไรล่ะทอดบอลขึ้นจะน้อยซี่เผ้ากินกนหรอกระปูน้ำเนาะกระปูนี่จะมั่งอยู่ในน้ำแบบนี้แหละน้ำใสๆ ถือว่าโอ้โหลุดเลยดิดิหลุดเลยยังดิมืนระวังปักมือเลยปักมือเลยปลาดุกเลยเพื่อนยิงปลาดุกปลาดุกดูดิดึงกันเลยปลาดุกใหญ่เดียวขึ้นมาหรอปลาดุกไม่ได้ใหญ่ปลาดุกตัวแรกเนาะอู้ใหญ่จะได้เพื่นใดก็คือคืนนี้นะพวกเราได้ปลาได้อันพวกเราเปืนยิงปลาในคืนนี้ก็คือแบบได้ปลาดุกได้ปลามันไล่ได้เป็นปลาหน้า ก็คือความาั่นเยอะได้ไข่หอยหอยูให้กินในแบบนี้คืนนึงเลยน,น้องเนาะเอาพี่น้องคลิปนี้ซรีจะได้จบสันนิกนสำหรับอีพีหนึ่งแล้วมาต่ออนะีพีสองเนาะก็จะเป็นการหาปลาคือเก่า,านี่แหละก็ต่อไปต่อเน,นื่องเลยพี่น้องต่ออีพีสองตอนนี้อีพีหนึ่งของสันนิกรไข่ได้ปลาไล่เลยได้สีแดงไฟแล้วก็พากันกินทานรูปอีพีสองเลยพี่น้องนะ